งานเช้านี้นะคะ เปลี่ยนจอแล้วก็แบตเตอรี่ iPhone XR จ้า ที่ใช้จอแตกเลย ลูกค้าบอกเจ๊เจ๊เครื่องเปิดไม่ติดดูให้หน่อย จ้า จัดไปนะ ให้ช่างเช็ค เช็คเรียบร้อยแล้ว คือจอแตกแล้วก็แบตเตอรี่ขึ้นบริการนะคะ ก็เราก็ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ด้วย แล้วก็เปลี่ยนจอไปเลยนะคะ เปลี่ยนเสร็จแล้วเดี๋ยวติดฟิล์มแถมให้นะคะ ใครมีปัญหาเรื่องโทรศัพท์เสียโทรศัพท์พังก็มาหาเราได้เลยนะคะ ที่รุ่งเพชรโฟนบางใหญ่จ้า รุ่งเพชรโฟนบางใหญ่เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่8โมงเช้านะคะ จนถึง3 ทุ่มครึ่งเลยจ้า อันนี้ก็ช่างใหญ่แล้วนะคะ สีแดงมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ วันพุธสีแดงจ้า สีแดงสีแห่งพลังค่ะ เปลี่ยนแบตนะคะชาร์จเข้า ลูกค้าท่านใดนะคะ มีปัญหานะคะ โทรศัพท์เสียโทรศัพท์พังนะคะ ก็มาหาเจได้เลยนะคะ ที่รุ่งเพชรโฟนบางใหญ่นะคะ ไม่ว่าเครื่องท่านจะตกน้ำนะคะ ทัชสกรีนไม่ได้นะคะ จอเสียนะคะ แบตเตอรี่บวมนะคะตัวชาร์จชาร์จไม่เข้านะคะ จะปลดล็อกนะคะ หรือสมัคร Facebook Line นะคะ แอปต่างๆนะคะก็เข้ามาหาเราได้เลยนะคะ หรือจะเอาเครื่องของเรามาตรวจเช็คสภาพนะคะ ก่อนจะประเมินราคานะคะ ก็มาได้เลยนะ ที่ร้านบริการให้ฟรีนะคะ คิดถึงเจ๊ต้องคิดถึงเจ๊เท่านั้น ต้องคิดถึงเจ๊เท่านั้น ไม่ใช่ โทรศัพท์เสียโทรศัพท์พังคิดถึงเจ๊นะคะ เจ๊รุ่งรุ่งเพชรโฟนบางใหญ่ค่ะ ยินดีให้บริการค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วจ้า เปลี่ยนจอแล้วก็แบตเตอรี่นะคะ มีงานนี้เดี๋ยวเราติดฟิล์มกระจกแถมให้ลูกค้าเลยนะคะ งานด่วนค่ะ งานด่วนตอนนี้รอรับได้เลยนะคะ ใครมีปัญหาเรื่องจอแตกนะคะ แบตเสื่อมนะ คิดถึงเราเลยจ้า รุ่งเพชรโฟนบางใหญ่จ้ายินดีให้บริการนะ ราคาไม่ต้องพูดถึง เดี๋ยวจะบอก โอ้โห สุดเลยเจ๊มาเลย ยินดีให้บริการจ้าทุกสาขาเลยนะคะ เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่8โมงเช้านะคะ จนถึง3ทุ่มเลยค่ะ ลูกค้าจัดเลยนะคะ ถ้าจอแตกจอเสียแบตเสื่อมนะคะ แล้วก็มีโปรแกรมค้างหรืออะไรมาหาเราได้เลยนะคะตัวชาร์จไม่เข้าแบตเสื่อม เครื่องโดนน้ำนะคะ ได้ทุกอย่าง